เรามองเห็นภาพอนาคตแบบไหน เราอยากให้โลกของเราเป็นอย่างไร เรารู้ดีว่าภาคอุตสาหกรรมและสิ่งแวดล้อมกำลังประสบปัญหามากมาย และเรารู้ดีว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้าง เราจะทำเหมือนเดิม หรือเราจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง และขับเคลื่อนสู่สิ่งที่ดีกว่าไปด้วยกัน เราสามารถผลิตรถบรรทุกที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ไว้วางใจได้มากขึ้น และสร้างความยั่งยืนให้เรามากขึ้น รองรับมาตรฐานการปล่อยไอเสีย Euro 5 ก่อนถึงกำหนดบังคับใช้ เราสามารถผลิตรถบรรทุกที่มีสมรรถนะสูงและสะอาดกว่าเดิม โดยใช้เทคโนโลยี SCR ที่เราคิดค้นขึ้นมา เราสามารถสร้างเครื่องยนต์ที่ให้ความสะอาด มีความทนทาน และใช้งานได้ยาวนานกว่าเดิม พร้อมกับจัดหาน้ำยาช่วยบำบัดไอเสียและลดมลพิษ พร้อมจำหน่ายที่ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทุกแห่ง เราสามารถช่วยท่านลดค่าใช้จ่าย ตลอดระยะเวลาการใช้งานรถ รวมถึงช่วยเพิ่มเวลาวิ่งงาน ด้วยสัญญาการให้บริการที่ปรับให้ตรงกับความต้องการของท่าน เพื่อดูแลหลังการขายและบำรุงรักษา เราช่วยให้ท่านประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น จากแผงหน้าปัดรุ่นใหม่ที่ชาญฉลาดที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้ผู้ขับขี่ทราบข้อมูลของรถบรรทุกแบบเรียลไทม์เราสามารถทำให้การขับขี่ง่ายและปลอดภัยกว่าเดิม ด้วยเกียร์กึ่งอัตโนมัติ Escort และเกียร์อัตโนมัติ Allison เรายังช่วยการขนส่งสินค้าอันตรายให้มีความปลอดภัยกว่าเดิม ด้วยการเพิ่มน้ำหนักการบรรทุกโดยอยู่ภายใต้กฎหมายอนุญาต เราช่วยให้ท่านตรวจสอบสมรรถนะและประสิทธิภาพของรถบรรทุกแต่ละคันได้ จากทุกที่และทุกเวลาผ่านระบบ UD Telematics และด้วยมรดกและชื่อเสียงของญี่ปุ่นด้านความไว้วางใจได้สูงสุด เรามอบการปฏิบัติงานที่ราบรื่นและยั่งยืน ให้กับธุรกิจของท่าน ด้วย Quester และ Kroner เราสามารถขับเคลื่อนสู่สิ่งที่ดีกว่าไปด้วยกัน ด้วยโซลูชันที่เหนือกว่าในการแก้ปัญหาทั่วโลก เพื่อธุรกิจที่ดีกว่าเดิม เพื่อโลกที่ดีกว่าเดิม เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม และเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม เรามาขับเคลื่อนสู่อนาคตไปด้วยกันกับ Quester และ Kroner จาก UD Trucks